โปรแกรมจิตก่อนนอน เพื่อให้จิตใต้สำนึก ดึงดูดความมั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ มาให้ชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย ฟังและพูดก่อนนอน เพื่อให้จิตของคุณได้บันทึกพลังคำพูดด้านบวก ความสุข ความสำเร็จของคุณก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้ชีวิตของฉันราบรื่น มีแต่ความสุข การทำงานทุกอย่างของฉันสำเร็จ ตั้งแต่เช้าฉันตื่นขึ้นมาพบกับความสดใสเบิกบาน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายฉัน ขอบคุณสมองอันปลอดโปร่งที่มีไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้ฉันสามารถทำงานทุกอย่างตามที่ฉันวางแผนไว้ได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม วันนี้ฉันมีความสุขที่สุด ความสุขนำทางสู่ความสำเร็จของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักของฉัน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่สนับสนุนฉันในทุกเรื่อง ขอบคุณทีมงานที่สุดยอดของฉัน ที่ช่วยให้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทีมงานคุณภาพของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจที่กล้าแกร่งของฉัน ที่ยืนหยัด มุ่งมั่น จริงจัง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ทุกส่วน ทำให้ฉันทำงานทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบายและเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณทุกโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันพร้อมรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่ส่งโอกาสดีๆมาให้ฉัน ขอบคุณจักรวาลที่อุ้มชูส่งเสริมฉันเสมอ ขอบคุณพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันเคารพบูชาที่ปกป้องและส่งเสริมฉันตลอดเวลา ขอบคุณพระคุณจากพ่อและแม่ ครูอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในวันนี้ และทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกภูมิใจ และรู้สึกขอบคุณชีวิตที่ดีของฉันในวันนี้ ฉันโชคดีที่ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ ฉันโชคดีที่ได้รับแต่โอกาสดีๆตลอดทั้งวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่ได้พบผู้คนมากมาย ผู้คนที่ฉันพบล้วนเป็นคนดี จิตใจงดงาม เป็นคนมีพลังงานบวก พร้อมให้การสนับสนุนฉันในทุกเรื่อง ฉันโชคดีที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันโชคดีที่ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาในธุรกิจการงานของฉัน ฉันโชคดีที่ดึงดูดความสำเร็จแบบง่ายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตทุกด้านแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ โชคดีที่ฉันได้ใช้เวลาได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฉันโชคดีที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากภายใน ฉันโชคดีที่จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ความสงบ ฉันภูมิใจที่เป็นคนเก่งในทุกด้าน ฉันภูมิใจที่มีทักษะและความสามารถในตัวเองมากมาย ฉันดีใจที่ฉันเป็นคนมีสมองเงินล้าน และฉันดีใจที่สมองของฉันเป็นสมองอัจฉริยะ มีไอเดียพันล้าน ฉันนำไอเดียพันล้านของฉันออกมาสร้างผลงาน สร้างรายได้ และสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้อย่างมากมาย ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันนับถือตัวเอง ฉันยอมรับในศักยภาพของตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที และทำทุกอย่างด้วยความรัก ฉันเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่ฉันรัก และฉันรักในสิ่งที่ฉันทำทุกๆอย่าง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่ตอนนี้ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า มีอิสรภาพ ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นมหาเศรษฐี ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เหลือเฟือ ฉันมีความสุขทุกด้านของชีวิตแล้ว ฉันใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ สะดวกสบาย ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้ ฉันมีความสุขในทุกที่ที่ฉันไป ฉันได้รับการต้อนรับ ได้รับการชื่นชมทุกที่ที่ฉันไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ำคืนนี้ ฉันนอนในห้องนอนที่แสนอบอุ่น ปลอดภัย ขอบคุณห้องนอนของฉัน ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้น ที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้ฉัน จิตใจของฉันปลอดโปร่ง รู้สึกอิ่มเอมใจ สุขใจ ฉันพร้อมแล้วที่จะนอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ และอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ได้ฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ และตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้าวันใหม่ ด้วยความสดใสเบิกบาน จิตใต้สำนึกของฉัน บันทึกความสำเร็จของฉัน จิตใต้สำนึกของฉัน โปรดจำไว้ว่า นี่คือความสำเร็จที่ฉันได้รับแล้ว และฉันจะได้รับในทุกๆวัน ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่สุด วันนี้ชีวิตของฉันราบรื่น มีแต่ความสุข การทำงานทุกอย่างของฉันสำเร็จ ตั้งแต่เช้าฉันตื่นขึ้นมาพบกับความสดใสเบิกบาน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายฉัน ขอบคุณสมองอันปลอดโปร่งที่มีไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้ฉันสามารถทำงานทุกอย่างตามที่ฉันวางแผนไว้ได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม วันนี้ฉันมีความสุขที่สุด ความสุขนำทางสู่ความสำเร็จของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักของฉัน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่สนับสนุนฉันในทุกเรื่อง ขอบคุณทีมงานที่สุดยอดของฉัน ที่ช่วยให้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทีมงานคุณภาพของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจที่กล้าแกร่งของฉัน ที่ยืนหยัด มุ่งมั่น จริงจัง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ทุกส่วน ทำให้ฉันทำงานทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบายและเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณทุกโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันพร้อมรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่ส่งโอกาสดีๆมาให้ฉัน ขอบคุณจักรวาลที่อุ้มชูส่งเสริมฉันเสมอ ขอบคุณพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันเคารพบูชาที่ปกป้องและส่งเสริมฉันตลอดเวลา ขอบคุณพระคุณจากพ่อและแม่ ครูอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในวันนี้ และทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกภูมิใจ และรู้สึกขอบคุณชีวิตที่ดีของฉันในวันนี้ ฉันโชคดีที่ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ ฉันโชคดีที่ได้รับแต่โอกาสดีๆตลอดทั้งวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่ได้พบผู้คนมากมาย ผู้คนที่ฉันพบล้วนเป็นคนดี จิตใจงดงาม เป็นคนมีพลังงานบวก พร้อมให้การสนับสนุนฉันในทุกเรื่อง ฉันโชคดีที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันโชคดีที่ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาในธุรกิจการงานของฉัน ฉันโชคดีที่ดึงดูดความสำเร็จแบบง่ายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตทุกด้านแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ โชคดีที่ฉันได้ใช้เวลาได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฉันโชคดีที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากภายใน ฉันโชคดีที่จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ความสงบ ฉันภูมิใจที่เป็นคนเก่งในทุกด้าน ฉันภูมิใจที่มีทักษะและความสามารถในตัวเองมากมาย ฉันดีใจที่ฉันเป็นคนมีสมองเงินล้าน และฉันดีใจที่สมองของฉันเป็นสมองอัจฉริยะ มีไอเดียพันล้าน ฉันนำไอเดียพันล้านของฉันออกมาสร้างผลงาน สร้างรายได้ และสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้อย่างมากมาย ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันนับถือตัวเอง ฉันยอมรับในศักยภาพของตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที และทำทุกอย่างด้วยความรัก ฉันเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่ฉันรัก และฉันรักในสิ่งที่ฉันทำทุกๆอย่าง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่ตอนนี้ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า มีอิสรภาพ ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นมหาเศรษฐี ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เหลือเฟือ ฉันมีความสุขทุกด้านของชีวิตแล้ว ฉันใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ สะดวกสบาย ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้ ฉันมีความสุขในทุกที่ที่ฉันไป ฉันได้รับการต้อนรับ ได้รับการชื่นชมทุกที่ที่ฉันไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ำคืนนี้ ฉันนอนในห้องนอนที่แสนอบอุ่น ปลอดภัย ขอบคุณห้องนอนของฉัน ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้น ที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้ฉัน จิตใจของฉันปลอดโปร่ง รู้สึกอิ่มเอมใจ สุขใจ ฉันพร้อมแล้วที่จะนอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ และอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ได้ฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ และตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้าวันใหม่ ด้วยความสดใสเบิกบาน จิตใต้สำนึกของฉัน บันทึกความสำเร็จของฉัน จิตใต้สำนึกของฉัน โปรดจำไว้ว่า นี่คือความสำเร็จที่ฉันได้รับแล้ว และฉันจะได้รับในทุกๆวัน ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่สุด ขอบคุณในคุณภาพชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสุข ความสมปรารถนาทุกด้านของชีวิตในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ